สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะไปเที่ยวคาเฟ่กัน วันนี้เราจะไปแถว เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีคาเฟ่อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็ออกจากห้องแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที
ค่ะเอ็มอาร์ทีบางหว่า
ตอนนี้เอ็มอาร์ที บางหว่า แล้วก็จะไปลง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงด้วย
ใช่ค่ะ
แอบเหนื่อยนะ
ขึ้นเขาคิชฌกูฏมาค่ะ
เออ โอเค เดี๋ยวไปตามดูกัน ถึง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงแล้วค่ะ กำลังจะขึ้น
ให้ไปที่ทางออกอะไร
ทางออกหนึ่ง ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ร้านแรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านชื่อร้านว่าอะไร แต่ว่าเราขอเรียกว่าอาร์เคอร์ไปก่อนแล้วกันนะ แบบถ้าอ่านผิด ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะจุดจุดนี้ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราถึงร้านแรกแล้วนะคะ ร้านอาร์เคอร์ที่เราขอเรียกว่าอาร์เคอร์ ซึ่งไม่รู้ว่าร้านอะไรว่า
ไม่รู้ว่าเรียกอะไร
เดี๋ยวค่อยถามเขาแล้วกัน เออ ตอนนี้ก็แบบจริงๆร้านเขายังไม่เปิดนะ เขาบอกว่าร้านเปิดเที่ยงครึ่ง แต่ว่าเรามาถึงตอนเที่ยง เขาก็บอกว่าเข้ามานั่งในร้านได้ เออ เราก็เลยเข้ามา ก็เลยแบบไม่ได้มีคนเท่าไหร่ ถ่ายรูปได้ก็เก็บ ตอนนี้เราก็ลงไปสั่งน้ำแล้วนะคะ แล้วร้านเปิดแล้วก็ราคาก็ประมาณร้อยบวก น้ำอะเนาะ น้ำแบบร้อยบวกขึ้นนะคะ แต่ว่าร้านก็จะ มันร้านอะไม่ลึกลับ แต่ทางเข้าอะลึกลับมากอะ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายประตูให้ดู
หาทางเข้าไม่เจอ
เดี๋ยวชี้ประตูให้ คือประตูนะคะ คือตอนแรกเราก็หาทางเข้าไม่เจอ เราก็แบบไปยืนจ้อง ยืนจ้องที่กระจกให้พนักงานบอก ร้านนี้มันจะเป็นสไตล์แบบ เขาเรียกอะไร เก้าศูนย์เนาะ
ใช่
มันจะแบบเหมือนเป็นของยุคเก่าอะ
แต่
อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะกล้องฟิล์มอะ
แต่เหมือน
เหมือนเขาฮิตกล้องฟิล์มอะ
แต่เหมือนกาแฟเขาน่าจะดีอะเห็นแบบคนก็มากินกาแฟกันทั้งนั้นอะแบบไม่ค่อยกินแบบไม่มีกาแฟกันอะเออ
เหมือน เออ มันเหมือนมันดังกาแฟอะ
ใช่คือ
เดี๋ยวเราจะมารอชิมนะจ๊ะ แล้วก็ตอนนี้เรารู้ชื่อร้านแล้วนะคะ แอบถามเขามาชื่ออาคิรานนะ ถ้าฟังไม่ผิดอาคิรานนะจ๊ะ จ๊ะ นี่คือทางออก วงกดนิดนึง อันนี้คือร้านข้างนอกนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะที่เราบอก
นี่
นี่ประตูเลยจ้า ปิ๊ง ไปตอนนี้เราก็จะ move แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะไปร้านณหิมคาเฟ่
ณฮิม ณฮิมก็จะแบบเหมือนเป็นร้านโดนัทน่ารักน่ารักอะที่เห็นคนอื่น เออแล้ววันเนี้ยก็คือจะแบบมีการเปลี่ยนชุดเด้อกรุบกริบเด้อ ปกติแบบไม่เคยไปคาเฟ่แบบเปลี่ยนชุด แต่ว่าวันนี้จะแบบเออลองเปลี่ยนชุด แต่ก็ต้องดูว่าที่ร้านเขาจะให้เปลี่ยนได้หรือเปล่า เพราะว่าเคยไปบางร้านก็เขียนไว้เลยว่าห้ามเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออต้องรอดูว่าจะได้เปลี่ยนไหม ถ้าถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็คือเศร้าเลยนะ เพราะว่าชุดไม่เข้าอย่างแรงอะ
จริง
เออต้องเปลี่ยนอะ
กูเนี่ยแหละชุดมึงยังเข้าค่ะ
<laughs> ชุดก็คือไม่ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเดินก่อนแล้วกันเนาะ ห่างจาก
ไกลมาก
ห่างกันเท่าไหร่นะ
เนี่ยอะคือซอยข้างหน้าแล้วไม่ต้องเปลี่ยนตอนมาตรงนี้ คือห่างกันหนึ่งซอยเท่านั้น
ห่าง ห่างกันหนึ่งซอย เออ
ไม่ไม่น่าไม่น่าเกินหลายร้อยเมตรหรอกแบบน้อยมากจริง
อืม ไม่ถึงโลอะแน่นอน <laughs> โอเคค่ะ
เออ
ไปเลยค่ะ นี่เมนูที่เราสั่งก็มาครบแล้วก็คือมินิโดนัทกับเซตโดนัท
ไม่ใช่
อันนี้คือทั้งสองอย่างอันนี้ก็คือรวมกันแบบร้อยห้าสิบบาท
ใช่อันเนี้ยหนึ่งร้อยเนี่ยเสร็จโดนแบบ
ซึ่ง อืม
ดี ไอ วาย แล้วอันเนี้ยก็ชิ้นละห้าสิบบาท
น่ารักมากเลยดูดิ
อันนี้คือ mermaid นะครับทุกคน
mermaid อันนี้เราก็จะมาแต่งเองกันว่า เราจะแต่งแล้วจะน่ารักเหมือนเขาไหมเออ
เออ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเริ่มทำแล้วนะ มา เสร็จแล้วค่ะ
ทำไมมันไม่เคยสวยเลยอะ
ศิลปะมันไม่ใช่เราจริงๆอะคนอื่นมาทำก็น่ารักแหละ
หรือคนลงสี
แต่มันเลอะๆนิดนึงเนาะของเรา ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
เหลือเต็มเลยอะ
อืม เหลือเต็มเลย
กล้องทำแบบนี้
ลำดับต่อไปก็คือกิน กินเลยไหม
ไม่พอ
ตรงนี้น่ารักมาก เออ ร้านนี้คือดีอ่ะ เราชอบมาก
ชอบมากแต่ว่าขนมอ่ะ
<laughs> เออ แล้ววันนี้คือเรามาวันจันทร์ใช่ไหม คือไม่มีใครเลยเว้ยคือมีเราสองคน
ไม่มี
คือแบบรู้สึก
นะคะโอ้
รู้สึกดีอะแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบเกรงใจคนอื่นมาก
ในร้านมีอยู่สี่คนรวมพนักงาน
พนักงาน เออ เราสอง แล้วก็พนักงานสอง ชอบมาก ตอนนี้จะไปร้านที่สามนะคะ เออ ร้านที่สามชื่อว่า
ลีบีคาเฟ่ค่ะ
ซึ่งไปร้านที่สามเราไม่เดินละ เรานั่ง นั่งแกร็บไปนะคะ ไปเลย เรามาถึงร้านที่สามแล้วนะคะ ร้านที่สามนี้ชื่อว่ารีลี่นะ ตอนแรกเราอ่านผิดเราอ่านว่ารีลี่ แต่จริงๆเขาอ่านว่ารีลี่ <laughs> ร้านแบบมินิมอลมากแบบว่าเกาหลีกรุบ
ร้านอยู่ตรงท่าเรือเทเวศนะคะทุกคนของถูกมาก
เออใช่ แถวนี้คือก็แบบใกล้สำเพ็งอะไรอย่างงี้ด้วยนะ คือใครมาเดินต่ออะไรอย่างงี้ได้เลยอะ นางจะแจง ถ่ายรูปลงกลุ่มนะจ๊ะ อันนี้เราสั่งชาไทยแล้วก็แซนด์วิชแฮมชีสแล้ว มุมนี้น่ารักมาก มุมกระจก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ปึ้งปึ้งปึ้ง ตอนนี้ครบสามร้านแล้วนะคะ เย้
กำลังจะไป
ทำได้ไง จะไปเยาวราชต่อ โดยวิธีเดินจ้ะ
ก็
สู้
ไกลอยู่
สู้ชีวิต เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
ใช่ประมาณ
ประมาณประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ซึ่งร้านเมื่อกี้คือเราอยู่แป๊บเดียวเพราะว่าเขาปิดตอนห้าโมงไง แล้วเราก็มาประมาณสี่โมงแล้วอะ
เออ
เออ ก็เลยแบบเออเกรงใจเขานิดนึง
ก็เลยรีบ
ก็รีบออกมาเลยจ้า โอเค ไปค่ะเยาวราชค่ะ
อันนี้เพิ่งเจอหนู
ทุกคน
เฮ้ยแต่มันเปิดหกโมงอ่ะ
ตอนนี้ถึงเยาวราชแล้ว แต่ว่าพบว่าเยาวราชปิดวันจันทร์จ้า
น่าเงียบมากเลยทุกคน
น้อง นกจ้ะ
คือแบบมามาตลอดนะแต่ไม่รู้เลยว่ามันปิดวันจันทร์อ่ะเออเศร้ามากเลยอะตอนนี้
เออ ก็คือมาแล้วแบบโล่งอะโล่งแบบโล่งโล่งแล้วก็แบบงง
นก
เออ อะไรทำไมไม่มีคนเลย
นั่นแหละเดี๋ยวจะไปรอหาร้านที่จะพาดีมไปกินก็คือร้านแบบครัวพลไม้กระทะร้อนใช่ไหมเดี๋ยวดูมาดูว่ามันปิดอีกไหมแต่เดาว่าน่าจะปิดอ่ะ
ก็คือปิด โอเค รู้เรื่อง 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 ตอนนี้เรามาแวะแบบกินข้าวนะคะ
เออบ๊ายบายจ้า
ร้านในร้านที่เปิด ในไม่กี่ร้านที่เปิด เอ๊ะ ยังไง
ถ้าร้านนี้เปิดก็น่าจะเปิดทุกวันแต่ก็เป็นร้านดังเป็นร้านก๋วยจั๊บดัง
เออ เป็นร้านดัง เป็นร้านก๋วยจั๊บดังนะ แต่เราเรากินหมูกรอบ อันนี้ข้าวหมูกรอบ เนื่องจากดูมาสเตอร์เชฟเมื่อคืน อันนี้ก็คือก๋วยจั๊บหมูกรอบ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บเฉย
เออ อ้าวก๋วยจั๊บเฉยๆ โอเค โอเคจ้า กินจ้า เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงห้องเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็ไปมาทั้งหมด สาม ร้าน ร้านแรกก็คืออาคิรา ร้านที่สองนายฮิมแล้วก็ร้านที่สาม
ๆอืม นาหิม
ลิลี่ เออแล้วก็แอบแวะไปเยาวราช
<laughs> ซึ่ง
อย่าไปวันจันทร์ค่ะ อย่าหาไป
ไปวันจันทร์แล้วคือแบบปิดหมดเลยเปิดแค่ร้านที่เขาจะแบบเป็นร้านตั้งจริงๆอ่ะไม่ใช่ร้านแบบถนนอ่ะเข้าใจไหม
ซึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้เปิดทุกร้านด้วยนะ แบบบางร้านก็คือปิดเออแต่ก็
ใช่ใช่ เออเหงามากวันจันทร์อย่าไปนะคะทุกคน
อืมอย่าไป โอเค
เออ
วันนี้ก็คือได้รูปเยอะมากแบบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันเนาะก็เลยแบบได้รูปเยอะ
อืม
เออ ใครจะตามรอยก็ได้นะ
ลงได้ยันชาติหน้าเลยนะคะรูปเนี่ยเพราะว่าการเดินทางอ่ะคือง่ายมากแบบว่าทุกร้านน่ะมันใกล้ๆกัน
ใช่ เปิด Google Map อะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนเราก็แบบเปิด
ใช่
Google Map จ้า อันนี้ก็คือแบบผู้นำทาง ก็เดินตามอย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
<laughs> นั่นแหละ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอลาไปแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วย
บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย